สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวซองถ่านไดสตาร์ทที่สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท ใช้ได้กับรถรุ่น Camry Fortuner สองจุดเจ็ด VIGO สองจุดเจ็ด แล้วก็รถตู้ COMMUTER ราคา เก้าสิบเก้า บาท ถือว่าถูกมากเลยนะครับ ส่งเร็วมากครับ สั่ง สอง วันของมาถึงแล้ว แพ็คมาอย่างดีครับ ห่อกันกระแทกมาอีกหนึ่งชั้นข้างใน ใช้ได้กับเครื่องรุ่น สอง ที อาร์ ทุกรุ่นนะครับ ยี่ห้อบัตโฮเดอร์นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ เขาเขียนว่าซองถ่านสตาร์ท Camry ข้างในก็มีซองอีกชั้นหนึ่งนะครับ สภาพดีนะครับ ไม่เสียหาย สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ร้านนี้ส่งเร็วครับ สั่งสองวันถึงแล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ลิงก์ของร้านที่ผมสั่งมานะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาสินค้าชิ้นนี้อยู่นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ